สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเรากลับมาในเขาวงกตสุดสยองนี่ก็คือเขาวงกตตะลุงหัวยักษ์นั่นเอง
เย้
ลุงหัวยักษ์
แย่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 
เป็นยังไง
เฮ้ยครั้งที่แล้วบอกเลยนะว่าด่านเขาวงกตตะลุงเนี่ยพวกเราเจอแบบลุงแปลกๆเยอะมากเลยลุงน้ำแข็งลุงซานต้าลุงปากเบิ่นแล้วก็มีลุงสามหัวด้วย
ผักเบิ่น
โอ้โหลุงเยอะจังอะ
รอบนี้ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับตัวอะไรอีกบ้าง
ใช่ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเป็นแมปใหม่ที่เพิ่งมาเลยนะคะผมถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปตะลุยในเขาวงกตกันเลยดีกว่าไปเล
วู
ย อุ้ยข้างหลังนี่ข้างหลังตรงนี้
้
ไหนอะโอ้โห
มันเป็นเขาวงกตทุกคนพร้อมนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
1 2 3เฮ้ยอะไร
หาลงไปเลยเหรอ
ฉันจำทางไม่ได้แล้วอุ้ย
เฮ้ยฉันลงมาแล้ว
ฉันจะบอกว่าถ้านายยืนตรงฉันน่ะแล้วมองไปตรงนู้นน่ะนายจะเห็นคุณลุงคนหนึ่งที่ตาโปนออกมา
ลงเลยเหรอ
ไม่เห็นเลย
เฮ้ย ครั้ง
ลุง
ไหนอะ
นี้เป็นลุงตาโปนอย่างนั้นเหรองั้นจุ๊บแจงรีบ
เป็นไรอะ
ใช่
ลงมาเลย
โอเค
เอ
ว้าย
โอ้ยปาก
อ
ว้าย
เบิร์น
ว้า
อุ้ย
มีปลาม่วง
ว
โอ้ยลุง
ปลาปากม่วง
ไม่ใช่แค่
ตาโปน
ด้วย
ลุงนะ
โอ้ย
ลุง ออกมาว้ายโดบิตะตอนแก
ป้าม่วงก็อยู่เหรอ โอ้โหสาม
โอ้
มันมีเยอะอะทุก
หัวเลยเหรอ
โอ้โห
คน
โอ้ย
ผมเห็นสามสี่หัวนะผมตอนนี้ผมเห็นสี่หัวทุกคน
ถามจริง
ช่วยแจงด้วยแจงโดนไล่
จริง
เฮ้ยมันตาม
อยู่สามหัว
เฮ้ยมันตามจุ๊บแจงไปแล้วไปเร็วไปเร็ว
แล้วช่วยด้วย
ห้าหัว
โอ้โห
ตอนนี้ดูเหมือนว่าจุ๊บแจงจะเผชิญหน้ากับตะลุงและป้าปากปลาร้าวิ่งไล่พี่โม
หกหัว
โอ
ตอนนี้แหละโอกาส้ดีของพวกเรา
ไปเร็วไปเร็ว
ซ้ายซ้ายใช่ไหมขวาเหรอ
นี่
ผมไม่ขวาแล้ว
ไม่รู้
เขาบอกว่าตามเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดตามจุ๊บแจงนี่แหละ
เฮ้ยเจอวาร์ป
โอ
เฮ้ย save
มา
้
แล้ว
โอ้โห ตามล่ามันจูบจูบจูบโอ้โห บ้านนี้นี่มันอะไรกันเนี่ยนอกจากจะหัวใหญ่แล้วพวกเขายังอยากกินมนุษย์เป็นๆด้วยว้าย
สล็อตนายมาเร็วๆดินายอยู่ไหน
เออ
ช่วยด้วยฉันกำลังจะโดนโอ้โห
เนี่ย มาเร็วๆสล็อตมา
มาทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกจุ๊บแจงช่วยฉัน
ทางนี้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 
วิ่งมาเร็ว
ด้วย
เร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา
พี่เก
วิ่งมาเร็ว
เร็วมาเร็ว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 
ด เฮ้ยเอาละพวกเรา
โดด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 
เร็วโดดเร็ว
ช่วยกันโอ้โห
อ๋อ
อุ้ย
เออ
ไม่ทันไปหากินคนอื่นดีกว่าเกือบไป
โอ้โห
เออ
แล้วเชียว
เฮ้ยมีลุงแอบอยู่
อีกนิดเดียวฉันจะใกล้
ก่อนนะระวังนะ
ถูกริมฝีปากของมันดูดเข้าไปแล้ว
แป้ง มีลุงแอบมุมตึกอยู่เห็นปะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันไม่
ฮะ
เนี่ย
เหมือนลุงเลยเหมือนผมมากกว่านะ
ลุงมุมตึก
ไหน
อะ
เหมือนเฮ้ย
<laughs> เหมือนจะกินละจะกินละ
อุ้ย
เออ
อืม
ถ้าอย่างนั้นพวกเราจะล่อไปทางไหนดีเราลองไปอีกทางหนึ่งไหมเพื่อน
ซ้ายซ้ายไม่ได้ซ้ายซ้ายทางตันเพื่อนซ้าย
ไปไม่ได้ซ้ายตันงั้นเดี๋
ๆไปทางตันเหรอ
ยวฉันล่อมาตรงนี้นายไปไปไปเร็วไปเร็ว
งั้นฉันรู้แล้วเราต้องหลบแบบดิจิตอล อย่างนั้นพี่ไม้ จังหวะนี้แหละ
ไปแล้ว
วิ
ขอบคุณมากค่รับ
ง
ผู้เสียสละหนึ่ง
โอ้ ย
โอ้โหกี่ตัว
โอ้โห จูบโอ้ย
ไปพี่กิ๊ต
อุ้ยโอเคมารอเพื่อนตรงนี้รอเพื่อนตรงนี้
โอ้โห
พวกนายเฮ้ยนี่แหละเราจะใช้วิธีการหลบแบบดิจิตอล
หัวเดียวหัวเดียว
ไปเร็ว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 เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเออ
โอเค
เร็วเลย
โอ้ทำไมตาย
ว้าว้าโอ้ยเหี้ย
พี่ไปเดินใหม่
พี่ไม้โดนหัวมงอัดรู
มันดักอ่ะ
ผมบิดมุมกล้องนิดนึงใช่ไหม
โอ้
ผมเห็นหลังเสาเลยไรผม
เหมือน เหมือนมีใคร
โอเค
อ่า
จ้าเอ๋อะรอ
ฉันเห็นเหมือนกัน
น่าจะเป็นป้าม่วงนะ
จ้าเอ๋
นอกจากจะมีไรผมแล้วมีตัวบอสใหญ่อยู่ตรงกลางด้วย
ป้าม่วง
นาย
เอาไงดีเพื่อน
ไปซ้ายหรือขวา
ฉันว่านะเรากระจายตัวไป
งั้นไปขวาก่อน
งั้นไปขวา
ถ้าใครโดนล่อก็คือ
อู้ปากจู
อุ้ย
แล้วแต่รับกรรม
ไปแล้วพี่โมไปพี่โม
อุ้ยไปแล้ว
นี่พวกแกจะไปไหนกันจ๊ะไม่สนใจอยู่ที่นี่กับฉันเหรอจ๊ะจุ๊บมา
เออ
เอาล่ะตรงนี้ทำไงดีเพื่อน
โอ้โห ป้า ปะโอ้โห
โดน โดนจุ๊บมั่ว
เดี๋ยวนะ ข้างหน้าตรงนั้นนี่มันเป็นแค่แบบธรรมดาใช่ไหมเป็นแค่ฉากใช่ป่ะด่าหน้ากันเข้ามาเลย
ฉันลองไหมล่ะ
เดี๋ยวฉันไปทางซ้ายพวกไหนแล้วก่อนนะรอตะกี้กัน
เฮ้ยนี่แหละ
ไปแล้วซิกแซก
เฮ้ยเราเหยียบ
ฉันซิก
เออ
หัวมันได้ทุกคนเราเหยียบหัวมันได้
แซก
หยิบได้เหรอ
ไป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 
ได้
เร็วเร็ว
ไป
ฉันเหยียบ
เร็ว
ไป
หัวแล้วมันไม่ตายเฮ้ย จังหวะนี้แหละเหยียบหัว
let's go อ่ะ
อ้าวโอ้โหลง
อ่ะตายเลย
นายบอกว่ามันไม่ตายไง
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวไว้ตะกี้เอาไว้
เฮ้ย
ฉันผ่านจุดนี้มาได้ยังไงนี่คือจุดแห่งความตาย
เออ ข้างบนยังไงดีอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไอหัวสามหัวนั่นมันพยายามที่จะล่อซื้อพวกเราแต่ว่าเราเจอบอสแล้วเฮ้ยเอ้า
เออ หีบสมบัตินี่คืออะไร ว้าย
เอ้า
หีบสมบัติมันคือตัวล่อความโลภเรา
ไม่ มันเอากล่องสมบัติมาล่อนายนายก็โดนมันกินนะดิ
โหงั้นเราไม่
แน่จริงก็เข้ามาสิสมบัติ
ปลาม่วง
โอ้โห
นี่มีเยอะพอที่จะแบ่งกันแล้วพวกนายจะรวย
ไม่อะ
หน้าเขาก็บึ้งอยู่แล้วนะบ่งบอกเลยอ่ะ
เฮ้ยนายจะเอาเหรอ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
อย่านะอย่า
นาย
นาย
ฉันรู
มันเอาได้ไหม
โลภอ่ะ
้ ฉันเป็นเจ้าแห่งออบรี
ถึงรอดพ้นชะตากรรมอะ
เราน่าจะเอาไม่ได้หรอกเราไปดีกว่า
นี่อะไรอ่ะ
ใช่โอ้โห เดี๋ยวนะ
ข้างล่างอะไรอ่ะ
ข้างล่างนี่มันเป็นพื้นลาวาเลยอะ
โอ้
ฉันว่าเราเผาพวกมันดีกว่า เฮ้ย
เฮ้ย
พี่
นั่นไง
โอ้
โอ้โห
บอกเลยว่าถ้าพวกเราล่อมันแบบนี้เนี่ยพวกมันจะต้องไม่รู้แน่ๆไงก็ห่วง
ไม่จริง
เออ
ฉันจะบอกว่านายเดินไกลมากนะ
พวกเราต้องเร็วกว่านี้
อย่างนี้ดีกว่า
เดินไกลมากนะ
ง่ายกว่าเยอะ
เฮ้ยฉันมาผิดทาง
เฮ้ยนายเดินกลับทำไมอ่ะ
ได้เก่า
เราต้องไปในทางที่ปลอดภัย
เหมือนจะโดดพ้นนะตรงนั้น
เฮ้ยพวกนายฉันยกมือไหว้แล้วนะอย่าแกล้งฉันเลยฉันไม่อยากตกลงไปมันเดินไกลมากเลย
นายซิกแซก
แต่ว่าตรงนี้มันก็มี
แหม
ทางอีกทางเฮ้ย
<laughs>
ฉันรู้ชะตากรรมเลยลงมาเถอะตรงนี้เนี่ยยิ่งกว่าน้ำออนเซ็นอีกนะมันสบายสบายเห็นไหมฉันมีทางนี่เห็นไหม
โอ้ลุงเขา
ไหนวิ่งเลยวิ่งวิ่งยาว
มันจะต้องค่อยๆเดินแบบนี้ พวกแกล่อฉันจะไม่ได้หรอกแหมตะลุงหัวงอกและป้าหัวริม โอ
มา
แล้วงี้เอาไง
ยเกือบไปแล้วเชียวมันเกือบจะหลงกลเราแล้วข้างหน้าเป็น
เอาล่ะตรงนี้อุ้ยไกลอยู่นะ
stage 2ทุกคน ไป ฮึบ
ปึ๊บ
ฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ยเอามันเล่า
อุ้ย มันเล้า เอ้า
อุ้ยจุ๊บแจง
มันล้าวได้ด้วยเหรอ
นั่น
เออจริง
แพ้เป็นไงเลย
น่ะดิ ก้อนหินยังร้าวได้นี่มันหินปลอมชัดๆ
<laughs> โอเค
ไปครับผ่าน
ไป let's go
stage 1 แล้ว
ยูฮู
ฉันได้ยินเสียงนั่นมาจากประตูนี้ทุกคน
ไม่รู้มัน
นี่
ไว้เหรอ
คืออะไรอ่ะ
มันน่าจะเป็นบ้านผีสิงอย่างที่เจ้านั่นบอกแน่ๆเลย
ดูดิดูดิ
แล้วประตูไม้โบราณนี่มันจะเป็นยังไงโอ้โห
โอ้ย
อันนี้มันเป็นทางไหน
เฮ้ยชะโมชะโมไหลไปแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
ว้ายไม่มา
เร็วชิดซ้ายชิดซ้าย
อ้าว
ชิดซ้าย
โอ้โหบอกกำ
โอ้โหโอ้โห
ไป
โอ้ยแหลกละเอียด
เออ เมื่อกี้ต้องบอกว่าสล็อตเนี่ย
อิตาดากิมั ส
เก่งเก่งมาก
โอ้ยเขากินจนปากม่วงเลย Jubjang โอ้ย
คำถามคือผมเหมือน Jubjang เลย
เฮ้ยจุ๊บแจงรอดได้ไงอ่ะ
Jubjang
หนูนี่
ผมก็ชิดขวาเหมือน Jubjang แต่รอดเฉย
ฉันใช้สเต็ปจู๊ก แล้วดูดิ มันหิวมากจนหน้าสั่นเลยอ่ะ
อืม
อีกนิดเดียว
เออ
อุ้ย
ฉันก็จะได้กิน Jubjang แล้วเชียวฝันไปเถอะ Jubjang ไม่อร่อยอย่างที่เธอคิดหรอกไปต่อ
ใช่
แต่ ฉันผลักเลย
โอ้โห
โอ้ย
นี่อะไรอ่ะ
ตรงนี้แล้วนะ
โอ้ยปลาจุ๊บ
ซ้าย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 
ปากจูมาอีกแล้ว
สาว
ไป
จุ๊บสาวจุ๊บ
ฮะไปอย่างต่อเนื่องอ่ะ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
อ่ะ ว้ายขวาต้องขวา
โอ้ ย มันมีทั้งทางซ้ายแล้วก็ทางขวามันมีทางโล่ทุกคนอยู่ ฉันเชื่อว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ทางเลื่อนๆนี่แหละคือทางเข้าปากมันที่ดีที่สุด
จุด save จุด save เอ้
โอเค
แซ่บเลยอ่ะ
ฉันรอด
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนแต่คุณจะโดนกินแบบนั้น
อ้าวชาโม
พี่โม
อ้าวอ๋อต้องออกขวาเหรอ
ออกขวา
เงียบอร่อยผ่านประตูแรกมาได้แล้วประตูต่อไปว้า
ขวา ว้
อุ้ย
ย
าย
โอ้โห jump scare โคตรโอ้โหแล้วดูมันเอาหน้าจ่อประตูพี่ไม้เลยแล้วพี่ไม้จะออกยังไงอะ
โอ้โห เดี๋ยวนะแล้วมันจุ่ม
เปิดปุ๊บเจอปั๊บเปิดปั๊บเจอปุ๊บ
เออฉันออกไงนี่ มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ไม้ออกมาได้ฉันดูต้นทางให้อยู่โอเคแต่นายต้องมาทางซ้ายเพื่อน
อู้ วาย
มาเร็วมาเร็ว
ฉันว่านะป้าคนนี้หน้าตาเหมือนโจ๊กเกอร์เหมือนกันนะ ดูที่ปากของเขาที่ปากของเขาเป็นสีม่วงแล้วก็ดูที่
โจ๊กเกอร์ อุ้ย
ฟันของเขาไฝของเขาดูมีเสน่ห์เหมือนโจ๊กเกอร์
เย่
โจ๊กเกอร์อินเดียเลยป่ะ
ระวังร่วงนะระวังร่วง
ไม่มีวันล่วงเด็ดขาดไปครับ
ดุย
อุ้ย
โอ้โห
โอ้
ไงอ่ะ
เอียงวะนี่
หัวล้าน
เริ่มเลย
ดัน เนียนๆกริบ
ทุกคนเราปีนมาข้างบนได้
ฉันว่า เขามองไม่เห็นเราหรอกพี่กิตค่อยๆเดิน
ฮึบ
ปึ๊บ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 
โอ้เขาโป้งเหน่งมากเลยอ่ะโป้งเหน่ง
ฮึบ ฮึบ
เอาเป็นว่าต้องรอดูนะ
พี่ไม้
เอาพี่ไม้โอ้โหโดนซัวไปแล้วหนึ่ง
เออ
ตายเลย
เฮ้เฮ้ยพวก
อุ้ย
เฮ้ยอะไร
นาย
อ่า
มันพังอ่ะ
มันพังได้นะ
ไม้มันมีปลวกกินด้วยนะ
ไอแผ่นใหญ่มันพังได้นะ
โอเคโอเค
อุ้ยเกือบไปแล้ว
จุ๊บแจงจุ๊บแจง
โอ้ย
ฉันรู้เลยว่าชะตากรรมพวกเรานี่อยู่กับแผ่นไม้กระดานที่ปลวกกิน
โอ้ ทุกคน ดูข้างบนดูข้างบน
ว่าไง ข้างบน
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
เดี๋ยวนะทำไมแผ่นมันเยอะ
มันไม่เยอะไม่พอมีหัวหมุน
เฮ้ยแผ่นไม้เยอะ มีตาลุงอยู่ตรงแผ่นไม้ด้วย
มีตะลุงหมุนด้วยตะลุงหมุน
แล้วเขาหมุนรออยู่แล้วนั่นน่ะ
โอเค ฉันไม่กลัวหรอก ลุงมันสายตาสั้นอยู่แล้วมันมองเราไม่เห็นเข้าใจไหม มาครับไต่ขึ้นมาเรื่อยๆไม้นั้นไปได้ใช่เปล่า
อ่ะ
อ้าวชาโมลงไป
หมุนติวติวติว
ล่วง
แล้ว
ติวอยากขึ้นฝั่งนี้ไหมจ้าเดี๋ยวลุงจะเอาจมูกให้จับจ้า
เงียบ
ไม่เอาจ้าลุง
บน
ไปฝั่งนี้พี่ไม้อึ๊บ
โอ้ยกดดัน พี่แป้ง
ค่อยๆ ตกลงไปฉันบอกเลยนะว่าพวกเราเดินไกลมาก จุ๊บแจงไปแล้วหนึ่งพี่ไม้ขึ้นมาขึ้นมา
แหมฉันเดินดีกว่า
เฮ้ย
ฮึบ ฮึบ เย้ยโอ้ย
โอ้
เก่งมากเก่งมาก
เกือบ
แต่มั่วมา
ความสัว
โอ้ยพวกมันเก่งซะจนพอเราไม่ได้กินอะไรเลยโอ้ยแผ่นไม้จะโดนหัวล้านฉันฮ่าสม
เออ
แน่นอนเราเก่ง
น้ำหน้าไอ้ลุงวู้วิด่านบอสแล้วเหรอ
ตังเก็บตัง
อุ้ย
เดอะบอสแล้ว
เฮ้ยมันไวมาก
ไวเกิน
และตอนนี้เรามาเจอกับด่านบอสนี่ก็
เฮ้ย
ปีศาจ
คือ
กล้ามจู
แม่ปากตูจุ๊บคลำ
ว้า
จุ๊บ
ลำ
ย
จุ๊บ
พวกเราเอาบาซูก้าขึ้นม
ขึ้นปาก
อุ้ยฉันตาย
า
ยิงมัน
ยิงมั
โอ้ยโอ้ย
น ทุกคนระวังนะมันพื้นมันมีลาวาด้วยอ่ะโอ้โหมันเดินไล่ฟัดเลย
โอ้ยผมโดนมันนั่งทับ
เฮ้ย
อ้าวมันไล่ผม
ช่วย
โอ้
ยิงไป
ด้วย
ยทำไมโดนไล่
เรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆ
ช่วยฉันด้วย ฉันยังไม่ทำอะไรฉันตายอีกแล้ว
อ้าว
โอ้
เฮ้ยจุ๊บแจงต้องระวังพวกเราอยู่ขอบๆเราจะ
โอ้ยมันโดนผมโดนไล่โอ้
เออ
ปลอดภัย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยยิงเข้าไปในปากมัน โอ้โห
อ้า
ดูแขนมันดิแขนมันล่ำมากเหมือนมันฟิตเนสมาเป็นระยะเวลา10 ปี
จริง
เออ
มันกินเวย์
ฉันยิงเข้ารูจมูก
อ๋อ
โปรตีน
มันด้วย
ทุกคน
หนึ่ง
เย้
ตู้
เอ้ย
เนื้อกระจาย
กล้าม กล้ามสลาย
โอ้ดูมือ
วู้
นี่มีแขนมันอยู่ตรงลาวาตรงนี้ด้วยมันกำไว้แน่นเพราะว่ามันเจ็บปวดจาก
เราสุกแล้วกิน
ว้าย
การที่พวกเราอะไร
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าทำลูกคอย
นั่นลูกเหรอ
ฉันไม่ได้ทำคอยอยู่แล้วไอ้
โอ้
เฮ้ยมันเอาหน้าออกมาเทียบเลย
โอ้โหทั้งหน้าทั้งมือ
เฮ้ย
มันเหมือนตัวละคร
อย่าจับมัน
โอ้โห
พร้อมกับหัวของฉัน
มันเหมือนมันใส่หัวอยู่อ่ะ
หัวของฉันที่มากมายมหาศาลมวบมัน
โดนจับ
ม
โอ้ยผมโดนจับช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
วบ เฮ้ยมีคนโดนจับพี่กิโดนจับไป
โอ้ โอ้ย
อ้า
ไประวัง
ฆ่ามันมันจะตายแล้วพี่
เอา
เราจับหมดเลย
จะตายแล้ว
ไอหัวตะลุงนี่มันกลายเป็นระเบิดด้วยทุกคน
เอา เออ
อุ้ย ดูดิใครโดนหัวมัน
เอา
เรียบร้อย
กลายเป็นระเบิดเย
ตายตายตาย
้
วู้
มีอีกไหม้
วู
หมดแล้วมั้ง
เฮ้ย ถ้ามีลุง มีลูก แม่มันล่ะ
โอ
โอ้
ว้า
้
ย
ฉันจะช่วยสามีของฉันเองว้าย
โจ๊กเกอร์
โหตาแดงแป๊ดมาเลย
มันไม่อยากตายโอ้ยมันไล่ตามเราพี่โม
เราต้องเข้าวับ
มันไล่ตามเรา
แป้งต้องวิ่งเข้าวับ
เขาวับเขาวับฝั่งนี้เขาวับเขาวับวับขาวขาววับขาว
ไปทางไหน ไอ้ปากโจ๊ก
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมันปล่อยอะไร
เกอร์
อะไรอ่ะ
มันปล่อยอะไร
ไม่รู้ดิ
ปล่อยบล็อกมันปล่อยบล็อกมาใส่
โอ้โหแสดงว่ามันจะเอาบล็อก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไถพวกเราอะดิ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยมันเป็นบล็อกตายด้วยนะนั่นน่ะอันนั้นน่ะ
จะตายแล้วมันจะตายแล้วอีกนิดนึง
เข้าตามัน
เย้
เย้
เฮ้ย
ตาหลุดเลยตาหลุด
หมดครอบครัวยังหมดครอบครัวยัง
ไอ้เจ้าปีศาจมหา
เย้
และแล้วพวกเราก็กำจัดบอสได้จนสำเร็จ
หิง
สุดยอด
พวกนายคือฝ่ายชนะ
เย้
เป็นด่านที่ดีเลยทีเดียวนะถึงแม้ว่า obby มันจะไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะแต่ว่าพวกเราเนี่ยได้มาต่อสู้กับบอสคือแต่ละตัวมี ability ต่างกันเนาะความสามารถก็ต่างกันด้วยโหจุ๊บแจงโยกซะ
ใช่
เอวจะแบบเมาเอวไปหมดแล้วเนี่ยเมาเอวก็เป็นว่าใครชอบเกมนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มัน
subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้เนี่ยเป็นแมปที่แบบว่าเฮ้ยแป้งว่ามันต้องมีการอัปเดตอีกแน่ๆเลยเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เนาะไว้ติดตามใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
อ้าว บายบาย
บายบาย
ลุงตายหมดเลย